พูดถึงรถยนต์ Nissan Navara เนี่ยนะครับต้องบอกว่าก็เป็นรถที่ได้รับความนิยมนะครับในแง่ของความทนทาน แล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะการลุยการใช้งานต้องบอกว่าถึกทน หลายคนประทับใจในเรื่องนี้เป็นหลักนะครับวันนี้นิสสันมอเตอร์ประเทศไทยบอกว่าเอ้าเพิ่มรุ่นใหม่ครับเป็น Navara Black Edition เป๊ะเลยผมนึกถึงอะไร Black Edition เนี่ยสักประมาณ 2-3 ปีที่แล้วผมไปที่ออสเตรเลียครับ ตอนนั้นไปกับคุณชลัชชัยประพัฒน์พงศ์ที่สื่อสากลนี่แหละเราไปลองขับ Nissan Navara Black Edition ในเวอร์ชันออสเตรเลียกันแต่ว่าเวอร์ชันของออสเตรเลียเนี่ยเขาจะมีกันชนหน้าที่แบบเป็นเหล็กนะเนี่ยท่อนหนึ่งขึ้นมาตรงนี้แล้วก็มี roll bar ที่เป็นเหล็ก เพราะว่าทางออสเตรเลียเนี่ยเขาใช้รถกันเยอะใช้รถกันหนักครับบรรทุกของวิ่งข้ามรัฐวิ่งไกลๆนะครับบางทีวิ่งผ่านรัฐเนี่ยเจอจิงโจ้คือมันแบบมีสภาพถนนที่ขรุขระมีทะเลทรายคือเยอะมากเพราะนั้นนั่นคือ Black Edition ในความจำของผมแต่พอเป็น Black Edition ในเวอร์ชันนี้ ผมว่าเป็น Black Edition ในเวอร์ชันที่ต้องบอกว่าศิวิไลหน่อยนะครับเพิ่มความแตกต่างพื้นฐานเนี่ยก็คือเอา Navara เดิมนี่แหละมาตกแต่งนะครับต้องบอกอย่างนี้ตัวเครื่องยนต์ตัวระบบเกียร์อะไรทุกอย่างยังเหมือนเดิม ชื่อบอกอยู่แล้วว่า Black Edition เพราะฉะนั้นเราไล่ดูกันตั้งแต่ข้างหน้าเลยนะครับเนี่ยจะเห็นตัว นะฮะชายลิ้นกันชนด้านล่างนะครับกระจังหน้านะครับขอบตัวไฟหน้านะฮะที่เห็นเป็นสีดำ บนฝากระโปรงเห็นชัดเลยนะเป็นลายสติกเกอร์คาดตัวนี้นะครับที่เป็นลักษณะของ Black Edition และยิ่งเป็นพื้นสีแดงตัวนี้นะยิ่งเห็นเด่นชัดเลยนะครับโป่งซุ้มล้อนะครับ ขยับเพิ่มมาหน่อยนะฮะแต่จะเห็นว่าอันนี้ผมว่าเหมือนล้อและยางมันเล็กไปหน่อยเดี๋ยวผมมี solution มาแนะนำให้นะครับเดี๋ยวกลับมาว่ากันกระจกมองข้าง สีดำนะครับบันไดข้างสีดำนะมือจับประตูสีดำนะครับ โทนภายในห้องโดยสารเนี่ยต้องบอกว่า อารมณ์เน้นโทนเดิมๆนะครับสีดำแบบนี้แต่ว่าก็จะมีตัวเบาะนี่แหละที่เป็นเบาะผ้านะครับก็ดูอารมณ์สปอร์ตหน่อยสีออกดำๆเทาๆนะครับตามพื้นฐานของนาวาร่าเดิมที่จับเอามาแต่งนะครับมือจับประตูด้านหลังนะครับลายคาดสติกเกอร์ลากมานี่เลยเนาะ โป่งของซุ้มล้อหลังเหมือนข้างหน้าเลยจะเห็นว่ามองจากด้านข้างเนี่ยมันเหมือนล้อมันเล็กไปหน่อยนะครับจะเห็นว่าล้อมันเหมือนมันไม่เต็มแต่ว่าคือในความเป็นจริงเนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของอะไร ลักษณะที่เวลาล้อทำงานปุ๊บ อะไรที่มันจะดีดขึ้นมาเนี่ยตรงนี้มันจะเก็บไว้ได้หมดใครที่จะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะแนะนำว่าให้ดูให้มันเสมอนะครับอย่าแบะอย่าล้นออกมาเดี๋ยวดีดอะไรมาแล้วรถเสียหายเอาเปล่าๆนะครับ ด้านหลังนะครับ มีตัวบันไดหลังตัวนี้ แล้วก็ใส่ตัวเซ็นเซอร์เข้าไปเนี่ยเห็นเป็นสีดำลายคาดยังมีอยู่มือจับเปิดฝาท้ายครับพร้อมกล้องนะครับฝังอยู่ตรงนี้นะครับใส่เข้าไว้เรียบร้อย ไล่เรียงมานะครับเห็นสติกเกอร์เป็น Black Edition นะครับในภาพรวมแล้วก็เห็นนี่ ครีบนะครีบเสาอากาศด้านบนนะที่เป็นแบบปลาฉลามเนี่ยก็เป็นสีดำนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมของ Nissan Navara Black Edition คันนี้ ถามว่า น่าสนใจนะครับความน่าสนใจของมันเนี่ยผมว่า 1 เป็นความน่าสนใจในแง่ของ ความลงตัวนะครับคนที่จะเอาไปตกแต่งเพิ่มเติมเนี่ยคุณได้ Black Edition นี้ไปนะสบาย 2 พื้นฐานเดิมของเขาซึ่งดีอยู่แล้วเครื่องยนต์ทนทานระบบเกียร์ทนทานนะครับใช้งานดี เรื่องของความแข็งแรงของช่วงล่างลุยได้สบายๆนะครับโดยสำหรับ Nissan Navara Black Edition ใหม่ซึ่งเป็นกระบะยกสูงดีไซน์หล่อสำหรับคนพันลุยคันนี้นะครับใช้ยางขนาด 255/60 R18 แล้วครั้งต่อไปถ้าคุณผู้ชมคิดจะเปลี่ยนยางรถคันนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำครับเป็นยางยี่ห้อ Bridgestone Dueler HT 684 ซึ่งมีขนาด 255/60 R18 โดยถูกออกแบบสำหรับรถอเนกประสงค์และรถยนต์ขับเคลื่อน4ล้อเพื่อการใช้งานบนทางถนนเรียบเป็นหลักหรือจะเป็นสายลุยที่ชอบการขับขี่แบบผจญภัยเป็นครั้งคราวก็ได้นะครับเพราะว่ายางนะให้ความนุ่มนวลทุกสภาพถนนยึดเกาะถนนได้ดีไม่ว่าจะเป็นถนนแห้งหรือว่าถนนเปียกนะครับมีความแกร่งมีความทนทานทำให้ควบคุมทุกเส้นทางที่ท้าทายได้อย่างเต็มสมรรถนะ แต่ถ้าคุณผู้ชมต้องการยางที่สามารถยึดเกาะได้ดี โดยเฉพาะยิ่งบนพื้นถนนเปียกแล้วก็ให้ความนุ่มนวลพร้อมทั้งความสามารถในการช่วยประหยัดน้ำมันผมแนะนำอีกหนึ่งตัวเลือกครับเป็นยางรุ่น Ecopia HL 001 ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นของ Bridgestone นะครับซึ่งมีขนาดพอดิบพอดีกับยางที่ติดรถคันนี้มาเลยเปลี่ยนได้ลงตัวเลยครับก็เรียกว่าเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งโดยผู้ที่สนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการคอกพิทหรือว่าศูนย์บริการรถยนต์ใกล้บ้านคุณนะครับทั้งหมดนี้ก็คือยางของ Bridgestone ที่จะตอบโจทย์ผู้ใช้งานที่มีความหลากหลายและพร้อมเป็น solution ของทุกจุดหมายที่แตกต่างครับเห็นแบบนี้แล้วผมบอกเลยนะครับบางทีรถมาปั๊บ ใช้งานไปเราจะลองได้ feeling ได้ความรู้สึกก็เปลี่ยนยางสักนิดนึงนะครับสมรรถนะการขับขี่ความรู้สึกในการขับขี่ มันจะเปลี่ยนแปลงไปรูปลักษณ์รูปทรงของรถก็จะเปลี่ยนแปลงไปเลยเพราะนั้นใครที่ใช้รถไม่ว่าจะเป็น Nissan Navara Black Edition คันนี้หรือจะเป็นรถอเนกประสงค์รถกระบะขับเคลื่อน4ล้ออยู่ก็ตามลองเช็คดูครับทั้ง Bridgestone Dueler แล้วก็ Bridgestone Ecopia มีไซส์ยางที่เหมาะแล้วก็ตรงกับรถของคุณแน่นอนครับ